สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตอนที่ 6 แล้วนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยจะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์ท่องเที่ยวฮอกไกโดนี้แล้ว สำหรับตอนนี้จะเป็นเรื่องราวการเดินทางกลับเมืองไทยด้วยเครื่องบินของการบินไทย เรื่องราวของการเดินทางเที่ยวบินนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยครับ
เช้าวันสุดท้ายของการเดินทางที่ Sapporo ตอนนี้ก็ กำลังกลับเมืองไทยแล้ว ลากกระเป๋ากันสนุกเลย ก็เพิ่ง check out ออกจากโรงแรมนะครับเมื่อสักครู่นี้ โรงแรมอยู่ข้างหลังนี้ กระเป๋าก็เราก็มีแค่นี้ครับ มาสองคน
มีกระเป๋างอกมาบ้างเพิ่มมาหนึ่งใบ
ก็มาแค่ใบเดียวยังไม่ค่อยได้ซื้อของอะไรหรอกครับ เพราะเราเน้นมาถ่ายรูป
เดินช็อปไม่ไหวค่ะ
เดินช็อปก็ไม่ค่อยจะไหว ต่อไปเดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสไปที่สนามบินนิวชิโตเซนะ ก็ ป้ายรถเมล์อยู่ใกล้ๆโรงแรมนี่เอง โอเค เดี๋ยวเจอที่สนามบินเลยครับ
Fly high in the skies, let's leave it all behind.
ตอนนี้ก็อยู่บนรถบัสแล้วนะครับ นี่ ทันทีพอดี เป็นโชคดีของเราก็เมื่อกี้ ถึงป้ายรถบัสรอแป๊บเดียวรถบัสมาเลยแถมเป็นรถบัสที่เป็น Direct Line to Chitose Airport คือเป็นรถด่วนนะครับ นี่ตอนนี้กำลังผ่านย่าน โอโดรินะครับตรงนี้ซูซูกิโนะโอโดริระหว่างทางก็จะเป็น แหล่งช้อปปิ้งย่านความบันเทิงนะครับข้างหน้าก็เป็นสวนโอโดริละโอเคเดี๋ยวดูวิวกันดีกว่า
สำหรับการเดินทางด้วยรถ shuttle bus ไปยังสนามบินนิวชิโตเซนั้น ถ้าหากท่านพักในย่านซูซูกิโนะแบบผมเนี่ย ท่านสามารถเดินมารอรถเมล์ที่บริเวณป้ายรถเมล์ตรงหน้าร้านซูชิซันไมตรงสี่แยกซูซูกิโนะที่เป็นหอนาฬิกาได้เลยล่ะครับ และที่ป้ายรถเมล์ตรงนี้เนี่ยจะมีตารางเวลาบอกไปด้วยนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ท่านเนี่ยมาดูเวลาก่อนนะว่าพรุ่งนี้ท่านจะกลับเวลาประมาณเท่าไหร่ ท่านจะได้วางแผนถูกครับ การนั่งรถบัสไปสนามบินแห่งนี้นะครับไม่ต้องจองที่นั่งล่วงหน้าแต่อย่างใดครับ ค่าโดยสารก็เพียงคนละ 1,030 เยนเท่านั้น โดยท่านสามารถจ่ายเป็นเงินสดหรือจะใช้ IC card ก็ได้ครับ
ตอนนี้ถึงสนามบินชิโตเซะแล้วนะครับ
で、30 円。
เดี๋ยวเราจะต้องชำระเงิน กับทาง
はい、これこっち入れてください。はい。
ตู้
はい、ありがとうございます。
อาจจะมาทว่าบัตรในโซกะผมหมดละ Two adult
2人分。
two
ちょっと待ってくださいね。チェンジ。で、1000を、もらいます。こっち入れます。はい、ありがとうございます。
Thank you.
Thank you. เราขึ้นลิฟต์เลยก็ได้นะ โอเค ตอนนี้อยู่ ผู้โดยสารขาเข้าออกและอาคารผู้โดยสารขาออก ของสนามบินชิโตเซะฝั่ง Terminal International Terminal นะครับ เดี๋ยวเราไปหาเคาน์เตอร์ของการบินไทยกันก่อน ตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ check-in นะครับ อยู่แถว B โซนนี้นะครับนี่ การบินไทย check-in ตรงนี้ครับ ทั้ง Royal Silk คือชั้นธุรกิจ แล้วก็ Economy ชั้นประหยัดนะครับ
เนี่ยเดินทางได้เป็นบางกรณีตามอายุครรภ์ครับ อย่างเช่น ถ้าอายุครรภ์ไม่เกิน 28 สัปดาห์เนี่ยก็ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์หรือใบ Fit to Fly ครับ แต่ถ้าหากอายุครรภ์ตั้งแต่ 28 ถึง 34 สัปดาห์เนี่ยก็ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับ และหากอายุครรภ์ของผู้โดยสารอยู่ตั้งแต่ 34 ถึง 36 สัปดาห์เนี่ยการบินไทยก็อนุญาตให้เดินทางเช่นกันครับ แต่ต้องบินไม่เกิน 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งหากมีการรอต่อเครื่องบินเนี่ยเวลาก็จะถูกนับด้วยนะครับ และแน่นอนครับว่าใช้ใบรับรองแพทย์เช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าหากเวลาเกิน 4 ชั่วโมงเนี่ยจะไม่อนุญาตให้เดินทางครับ และถ้าหากอายุครรภ์ตั้งแต่ 36 สัปดาห์ขึ้นไป การบินไทยจะไม่อนุญาตให้เดินทางครับ ในกรณีภรรยาของผมเนี่ยถึงแม้ว่าอายุครรภ์จะไม่ถึง 28 สัปดาห์ก็จริง แต่เราก็ขอใบรับรองแพทย์เอามาไว้ก่อน เพื่อความแน่ใจครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ตรวจคนเข้าเมืองของญี่ปุ่นนะ ได้เวลากลับเมืองไทยแล้ว คิวตม.ก็ ไม่ยาวเท่าไหร่ แต่ว่าเราต้องรีบละ ไปทำพิธีตรวจคนเข้าเมืองกันดีกว่าครับ ไป ตอนนี้ก็อยู่ด้านใน ตรงบริเวณ gate แล้วนะครับ วันนี้ผมจะได้ boarding gate ตรงที่ gate 67 ที่อยู่ตรงนู้นเมื่อสักครู่นี้ก็แวะช้อปปิ้งมาซื้อพวกช็อกโกแลต ของฝากนิดหน่อย ของฝากให้สำหรับตัวเราเองนะ ก็คือ แมวกวักนำโชค นี่นะครับ ร้านดิวตี้ฟรีจะอยู่ใกล้ๆกับ ตัว gate ที่เราจะขึ้นเครื่องเลยก็สะดวกดีเหมือนกัน จากตรงนี้ไปก็มองเห็นว่าเขาเริ่มบอร์ดหรือยัง ก็ดูถ้าเขาเริ่มบอร์ดเราก็วิ่งจ้ำอ้าวไปเลย นี่ครับบรรยากาศภายในเป็นอย่างนี้นะ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่สนามบินเดินแป๊บนึงก็ถึงแล้ว รู้สึกว่าสะดวกสบายดีนะครับ พอเป็นสนามบินไม่ใหญ่แบบนี้ เดินแป๊บเดียวก็ถึงชอบครับแบบนี้ผมชอบนะ บรรยากาศหน้าเกตตอนนี้คนก็เยอะเลยครับ ผู้โดยสาร น่าจะเต็มลำแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องบินที่เราจะบินกลับวันนี้นะครับ นี่ คุณศรีวรรณานะครับ จะพาเรากลับกรุงเทพวันนี้ ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วครับ ไปขึ้นเครื่องกัน อันนี้ก็กำลังจะบอร์ดเข้าเครื่องแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนเครื่องแล้วนะครับ บนที่นั่ง 31J กับ K ซึ่งเป็นที่นั่งที่เราสามารถยืดขาได้ ตอนเราเช็คอินเราก็บอกเจ้าหน้าที่ว่า มีผู้โดยสารตั้งครรภ์มีคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่นะครับ ก็ขอเลือกที่นั่งดีๆให้เราหน่อย เจ้าหน้าที่ก็จัดให้เลยครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ภาคพื้นของการบินไทยที่สนามบินนิวชิโตเซะด้วยครับ ที่จัดที่นั่งดีๆให้สำหรับเราสองคน บรรยากาศข้างนอกนะครับ วันนี้อากาศแจ่มใส อากาศดีอ่ะสำหรับเครื่องบินวันนี้นะครับ เป็นเครื่องบิน Boeing 777 นะครับ ทะเบียน HSTKA นะครับ ลำนี้จะพาเรากลับสุวรรณภูมิบ้านเกิดเรา เดี๋ยวการบริการบนเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับ
บินไปเที่ยว Sapporo กับการบินไทยสบายต่างกัน จองบัตรโดยสารได้แล้ววันนี้ที่ www.thaiairways.com
นี่ครับบรรยากาศนอกเครื่องตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก อากาศดี การบริการบนเครื่องนะครับ ก็อย่างแรกก็พนักงานจะเสิร์ฟพวกเครื่องดื่มและของว่างกันก่อนนะครับ ในที่นี้ ก็เราเลือกน้ำส้มกับน้ำเปล่านะครับ แล้วก็มีขนมหนึ่งห่อขนมก็เป็นอย่างนี้ ขนมจากญี่ปุ่นนะครับโปเกมอน อันนี้เป็นหน้าจอ In-Flight Entertainment นะครับ ก็เมื่อเรานั่งอยู่ด้านหน้าสุดที่ว่าไม่มีจอข้างหน้าก็จะเป็นจอพับ สามารถพับเก็บได้นะครับจอนี้ ตอนนี้ภรรยาผมก็ได้อาหารก่อนนะครับ ได้ก่อนใครเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้บอกทางลูกเรือว่า มีผู้โดยสารตั้งครรภ์ ก็ได้รับการดูแลอย่างเป็นพิเศษนะครับ ก็ได้อาหารก่อนเลย
เครื่องดื่มรอสักครู่นะคะ แต่เป็นน้ำเปล่าในนี้
นี่นะครับเป็นอาหารแบบญี่ปุ่นนะครับที่ทางการบินไทยจัดให้นะครับ เป็นข้าวหน้าหมูญี่ปุ่น ก็มี เส้นอุด้งขนมปังแล้วก็มีอันนี้น้ำราดซอสอุด้งนะครับนี่เหมือนเป็นแฮมสไลด์ นี่น่าจะเป็นเค้ก ก็น้ำเปล่า นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นของภรรยาผมนะครับ เป็นข้าวหน้า แซลมอนย่างนะครับ โดนแย่งแล้ว
ขอชิมนิดเดียว
ภรรยา
ขอชิมนิด
ก็มีหมูทอดแล้วก็แซลมอน ถ้าไม่ใช่สิเป็นหมูต้มอ่ะ อาหารญี่ปุ่นอ่ะหมูอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ไปแซลมอนย่าง เราต้องตามใจหน่อยช่วงนี้ นี่นะครับ เป็นช้อนส้อมที่การบินไทยให้เอามาใช้ ก็เป็นพลาสติกแข็งๆเลยนะอันนี้ ไม่ใช่พลาสติกอ่อนๆนะ ผมว่าดูดีเลย ทำให้สามารถตักแล้วมันง่ายอ่ะ ตักแล้วรู้สึกว่ามันดูแข็งแรง ดูดีครับ วัสดุดีครับ เป็นพลาสติกอย่างดี ตอนนี้ก็ทานข้าวอิ่มแล้วนะครับ ก็ เรือเขาก็เสิร์ฟเครื่องดื่มผมก็เลยขอ ไวน์ ขาว ไวน์นะครับอันนี้ อาหารอร่อยดีครับ หมูอบเกลืออร่อยมาก เป็นอาหารญี่ปุ่นครับก็คือเป็นข้าวญี่ปุ่นหมูอบเกลือ อีกเมนูแซลมอนย่างก็อร่อยดีครับใช้ได้เลย ก็มีพวกซึ่งอุด้งเย็นนะ แล้วก็สลัดอะไรพวกนี้อร่อยครับใช้ได้อาหารอร่อย
รับใส่นมไหมครับ
อันนี้ลูกเรือก็บริการน้ำเครื่องดื่มอยู่นะครับ
รับชาร้อนหรือกาแฟร้อนเพิ่มไหมครับ
ทุกคนขอชาร้อนครับ
ชาเป็นชาเขียวหรือว่าชาดำ
ชาเขียวครับผม
ชาเขียวนะครับ ชาเขียวครับ
ขอบคุณมากครับ
รับด้วยไหมครับ อะไรนะครับ ชาเขียวนะครับ เชิญครับ รับชาหรือกาแฟไหมครับ
เดี๋ยวไปเดินเที่ยวรอบเครื่องกันดีกว่านะครับไป เดี๋ยวไปขอน้ำลูกเรือ โทษนะครับผมขอน้ำหนึ่งขวดได้ไหมครับ
น้ำขวดเล็กเหรอคะ
ครับ
ค่ะได้หมดแล้วล่ะค่ะขวดเล็กไม่เป็นน้ำแก้วได้ไหมคะ
ได้ครับเดียว
ได้
ครับ ตอนนี้ก็ลูกเรือได้เสิร์ฟของว่างอีกรอบที่สองแล้ว เป็น Chicken Slice with Thousand Sauce นะครับ เป็นเหมือนแป้งห่อ ไก่รมควันแล้วก็ใช้ ซอส Thousand Sauce ขอทานก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถว ปากเซแล้วนะครับ ตรงที่เห็นตรงไกลๆนี่คือแม่น้ำโขง ก็เป็นชายแดนระหว่างไทยกับลาวนะ ใกล้เข้าสู่ น่านฟ้าประเทศไทยแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้ถึงสุวรรณภูมิแล้วตอนนี้อยู่แถวๆเขาใหญ่แล้ว เครื่องกำลังลดระดับลงนะครับ ก็ตอนนี้เราเคลียร์ทุกอย่างแล้ว พวกสิ่งอำนวยความสะดวกความบันเทิงเคลียร์แล้ว ก็เตรียมพร้อม ลง landing ที่สุวรรณภูมิ สบายไหม
ค่ะ สบายค่ะ ได้ยืดขากว้างเลย มีนมอุ่นมีนมให้กินด้วยบนเครื่องมีนมสดให้กิน
แต่จริงๆเราผู้โดยสารทั่วไปก็ขอได้นะ
ก็มี ขอได้ใช่ไหม
ใช่ ก็แต่ว่าก็คือเราก็บอกทางลูกเรือแล้วว่าเรา มีคุณแม่ตั้งครรภ์มาก็เขาก็ช่วย
แล้วก็เขาก็จะเสนอ ว่ามีอะไรบ้าง
ก็ มีอะไรบ้างแล้วก็ช่วยดูแลเรานะครับ สบายต่างกันนะ
สบายต่างกันมากเลยค่ะมาของการบินไทยสบายต่างกันจริงๆค่ะ
จริง โอเคเดี๋ยวเจอกันข้างล่างดีกว่านะครับ
なお、国際航空に関する情報は、弊社日本語サイトをご覧ください。
ครับ ถึงสุวรรณภูมิแล้ว มาถึงตรงด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องปิดกล้องแล้ว ไว้ตรวจทำไม่ดีตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็รับกระเป๋าผ่านศุลกากรก่อนนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากท่านผู้ชมมีแผนจะเดินทางท่องเที่ยวในครั้งต่อไปเนี่ย ก็ลองมาใช้บริการการบินไทยดูนะครับ ซึ่งการเดินทางมาเที่ยว Sapporo ในครั้งนี้ด้วยการบินไทยนั้น ง่ายและสบายต่างกันจริงๆครับ เนื่องจากการบินไทยเนี่ยเป็นสายการบินแบบ full service ที่รวมบริการทุกอย่างไว้อยู่แล้ว ตั้งแต่การโหลดกระเป๋าสัมภาระใต้ท้องเครื่องฟรีเริ่มต้นที่ 30 กิโลกรัมในชั้นประหยัด และมากขึ้นเรื่อยๆตามระดับชั้นโดยสารครับ มีอาหารเครื่องดื่มให้บริการบนเครื่องฟรี มีหมอน ผ้าห่ม หูฟัง และระบบความบันเทิงบนเครื่องบินให้ใช้กันฟรีๆ โดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่อย่างใด อีกทั้งการเดินทางมา Sapporo ด้วยการบินไทยนั้น เป็นเส้นทางบินตรงที่ไม่ต้องไปต่อเครื่องทำให้ประหยัดเวลาและไม่เหนื่อยกับการเดินทางมากเกินไปครับ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถจองตั๋วโดยสารได้ด้วยตนเองง่ายๆผ่าน www.thaiairways.com หรือ thaiairways Mobile Application ก็ได้เช่นกัน เรียกได้ว่าจองง่ายเดินทางสบายจ่ายครั้งเดียวจบ สมกับคำว่าสบายต่างกันจริงๆครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนแท็กซี่แล้ว มาถึงแถวบ้านแล้วครับ ก็ สำหรับทริป Sapporo ปี 2018 ก็จบลงแล้ว เดี๋ยว บทความนะครับ เดี๋ยวตามอ่านได้ที่เว็บไซต์pantip.com แล้วก็ www.pocket.in.th แล้วก็แฟนเพจ Pocket Studio นะครับ ถ้าหากชอบวิดีโอนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับตอนหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนติดตามกันด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกันทริปหน้าครับ บ๊ายบาย
You turn toward me and look so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. Maybe it's time we gotta run underneath the rows of trees. I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, a fire grows. You are ready for a different kind of life. Just shining for the wind is calling. You must return to the wild. Just shining for the wind is calling. You must return to the wild, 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 wild. Follow me down, there's no one around. Lay back and take your socks and shoes right off. That natural light is so damn polite, can make you feel just like you were young again. Standing underneath the rows of trees, I can see you where the ocean meets the sky. Under our clothes, a fire grows. We are ready for this life of running wild. We're running wild. Underneath the rows of trees, I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, a fire grows. You are ready for a different kind of life. Just shining for the wind is calling. You must return to the wild. Just shining for the wind is calling. You must return to the wild, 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 wild.